สวัสดีครับนักเรียนก็มาพบกับคุณครูชัดชัยในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพาไป ดูเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเว็บไซต์ที่มี ใช้ สำหรับข้อมูล จะเรียกว่า Search Engine เช่นเว็บไซต์ Google สามารถค้นหาได้หลายวิธี การค้นหาข้อมูลโดยใช้ keyword ค้นหาข้อมูลโดยป้อนคำสำคัญในเว็บ Search Engine เช่น ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับดอกไม้ให้พิมพ์คำว่าดอกไม้ลงไปในเว็บไซต์ Google ต่อมานะครับ การค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ ค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ที่ในแต่ละเว็บ Search Engine กำหนดไว้ เช่น เว็บไซต์ Google มีการจัดหมวดหมู่ข้อมูลในการค้นหาได้แก่ ทั้งหมด ค้นรูป วิดีโอ แผนที่ ข่าวสาร เพิ่มเติม ครับ ต่อมา การค้นหาข้อมูล จากหลายแหล่ง นะครับ ก็ นักเรียนก็จะมีการค้นข้อมูลจากหลายแหล่ง โดยการเปรียบเทียบกัน ข้อมูลจากการ Search Engine หลาย ๆ ที่ นำมาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้เนื้อหาที่มีความถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ สำหรับต่อไปนะครับ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูล ตามหมวดหมู่ที่ในแต่ละเว็บไซต์หรือเว็บ Search Engine กำหนดไว้ เช่น เว็บไซต์ Google จะมีการจัดหมวดหมู่ข้อมูลในการค้นหาได้แก่ ทั้งหมด ค้นรูปวิดีโอนะครับทั้งหมด 3 ตัวนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้คือภาพของ Google นะครับ เวลานักเรียน Search Engine เนี่ยนักเรียนก็จะพบหน้าจอหน้านี้นะครับ เมื่อคุณครูต้องการค้นหา คำบางคำอย่างเช่น ต่อไปนะครับคำว่า ต่อไปนะครับคำว่ากระต่าย กระต่ายเนี่ยมีทั้งสัตว์และมีทั้งคน แต่ที่นี้ครูก็อยากจะค้นเกี่ยวกับสัตว์ แล้วครูก็พิมพ์ไปว่าคำว่ากระต่าย คราวนี้ ครูก็ enter เข้าไป ก็จะเห็นภาพคำว่ากระต่ายก็คือทั้งหมด ดูตามดูนะครับ ที่มีเส้นสีน้ำเงินด้านบนนะครับ ทั้งหมด พอเสร็จแล้วนักเรียนก็ได้ภาพรูปกระต่ายทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับกระต่าย ต่อมา เราก็จะมาค้นรูป ก็คือนักเรียนก็จะค้นรูปภาพที่เกี่ยวกับกระต่าย ทั้งหมด ครับ ต่อไปภาพ ครับ ต่อไปภาพหนึ่งนะครับ ก็คือการค้นวิดีโอ ค้นวิดีโอคือในที่นี้ก็ สัตว์ก็จะมีนะครับ ก็จะมีคนก็จะมีชื่อกระต่ายครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับนักเรียนดูนะครับ ต่อไปนะครับ การค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งเป็นการค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ เป็นจำนวนมากโดยค้นหาจาก Search Engine หลายแหล่ง แล้วนำมาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้เนื้อหาที่มีความถูกต้อง และมีความน่าเชื่อถือ ในการสืบค้นข้อมูลจะพิจารณาว่าข้อมูลที่สืบค้นนั้นมีความถูกต้องตรงตามความต้องการหรือไม่ ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าข้อมูลที่ได้ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ให้สืบค้นจากแหล่งอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ไปสืบค้นเพิ่มเติมด้วย คุณครูก็จะมีการบ้านให้กับนักเรียนทำในอาทิตย์นี้นะครับ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่นักเรียนสนใจ แล้วนำเสนอผลการค้นหาข้อมูลหน้าห้องเรียนโดยกำหนดให้มีรายละเอียดดังนี้ ชื่อสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยว ลักษณะของแหล่งท่องเที่ยว กิจกรรมที่สามารถทำได้ แหล่งที่มาของข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับ หลังจาก ที่นักเรียนชมคลิป เสร็จแล้วยังไม่เข้าใจคุณครูมีคลิปทางช่องทาง YouTube ให้ทบทวนซ้ำอีกครั้งนะครับ อย่าลืมเข้าทำงานในกลุ่มห้อง Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทำงานส่งคุณครูในวันนี้ครับ สวัสดีครับ